สามเณรสกิลอายุ 8 ขวบ
ค่ะ
ล่าสุดเห็นบอกว่าน้องคนนี้เอ้ยขออภัยจะเรียกน้องเนนต้องเรียกน้องเนนเนี่ยนะฮะน้องเนนเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาสวดปาติโมกข์
น้องเนนน้องเนน ค่ะ
สามารถสวดรอบเดียวแล้วผ่านซึ่งปาติโมกข์คืออะไรนะครับเมย์
คือปาติโมกข์คือบทสวด
คือทางด้าน
บทสวดบทหนึ่ง
<laughs> เราผู้อ่อนสำหรับบทสวดปาติโมกข์เป็นบทบัญญัติตามพระธรรมวินัยคุณผู้ชมครับทุกๆ1เดือนเนี่ยพระสงฆ์จะต้องมีการสวดปาติโมกข์1ครั้งเพื่อให้พระสงฆ์เนี่ยทบทวนศีลตัวเองแต่การสวดคุณผู้ชมยากมากนะฮะด้วยความเคารพพระบางรูปยังสวดไม่ได้เลยนะทุกวันนี้
ค่ะ เออ ค่ะ อืม
ปรากฏว่าน้องเณรรูปนี้สามารถสอบและสวดปาติโมกข์ได้50 นาทีนะฮะ
ค่ะ
ลองวันนี้เราไปเจอน้องเณรรูปนี้คุณผู้ชมครับซึ่งต้องชื่นชมเพราะพระอาจารย์ของน้องเณรก็เปรียญธรรม9ประโยควันนี้ตอนที่เราไปเจอเนี่ยน้องเณรเนี่ยลองทดสอบการสวดปาติโมกข์ให้ฟัง
ค่ะ
ลองไหนลองฟังดูหน่อยฮะ
เตสังอาคาชันติโยปนาภิกขุภิกขุนังสิกขาสชิวสมาปโนสิกขังอปัจจคายตุปะระยังอนาวิกตวามิตุนังธัมมังปริเสวยะอันนัมโสสิริชานคตายปิปาราชิโกโหติยสังวโสโยปนาภิกขุคามาวะอรัญญวาทินังเตยสังฆาตังอธิเยยะ
คุณผู้ชมครับสวดปาติโมกข์ต้องใช้เวลายาวนานใช่ไหมเมย์
ยถารูเป
ค่ะ
แล้วน้องไม่ได้ดูเลยนะฮะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมนี่คือตอนน้องสาธิตสวดปาติโมกข์ให้ดูน้องเณรโดยพระอาจารย์ดรพระมหาชิตครับวันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าน้องเณรสกิลอายุ8ขวบเนี่ยมีความสามารถพิเศษสามารถท่องบทสวดปาติโมกข์ได้อย่างคล่องแคล่วทั้งที่น้องบวชยังไม่ถึงปีทดสอบท่องบทปาติโมกข์ให้ฟังโดยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วเห็นบอกว่าทางพระอาจารย์มหาชิตท่านเป็นเจ้าวาดวัดนิคมผังใช่ไหม
อืม ค่ะ
ท่านบอกวัดนี้มีเณร20 กว่ารูปแล้วน้องเณรคนนี้ซึ่งเรียนธรรมะบาลีสามารถสวดได้อย่างคล่องแคล่ว นี่ และยังไงต่อนะเม
คือทางด้านของพระอาจารย์ดร.พระมหาชิตเนี่ยนะคะก็บอกว่าจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเขามีความชอบแล้วก็มีของเก่ามาด้วยก็ได้นะคะศรัทธาฝักใฝ่ในความธรรมะ
นี่
บวกกับความจำดีมีความเพียรใส่ใจท่องเนี่ยแป๊บเดียวเองจำได้แล้วค่ะ
ด้วยความเคารพผมเคยเห็นบทสวดปาติโมกข์จำไม่ได้จริงนะฮะ
ยาวมาก
มันยาวมากคุณผู้ชมฮะแล้วอย่าหาว่าเงี้ยพระหลายรูปอะ
อืม
ลองถามดิหลวงพี่ท่องได้ปะ
ค่ะ
ไม่ได้นะฮะ แต่เณรท่องได้แบบไม่ต้องเปิดตำราเลยคุณผู้ชมฮะ
อืม
ฟังเสียงพระอาจารย์ชี้แจงดูหน่อยฮะ
ปกติแล้ว ทุกกึ่งเดือนเนี่ยพระท่านจะสวดเพื่อทบทวน ศีลของตนเอง เป็นการกระตุ้นให้พระสงฆ์เนี่ยสนใจใส่ใจในการรักษาศีล ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเป็น บทบัญญัติ ที่ หลังจากที่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์แล้ว
ขอฟังน้องเนนตอนทดสอบหน่อยได้ไหมแล้วจริงภาพนิ่งเปิดคู่กันเลยนะฮะลองเปิดเสียงน้องเนนตอนที่สวดปาติโมกข์ให้ฟังหน่อยและภาพนิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือทางโครงการสามเณรทรงพระปาติโมกข์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ลงภาพสามเณรปัจจุบันคุณผู้ชมครับที่สวดปาติโมกข์ในการสอบ55 นาที
อืม
รอบเดียวจบก็คือน้องเนนรูปนี้
ค่ะ
เพื่อนๆเหมือนหันมามองนะฮะ นี่ <laughs> แล้วถามเพื่อนท่องได้ไหม
สารูเปสนาเจนโย
ยัง
ยัง
<laughs> คุณผู้ชมครับนี่
ชนังสุระหตวะ